สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ อยู่กับไร้สังกัดดังซึ้งนะครับคลิปนี้ นี่ หัวหน้าจรวย
มันลูกปืนไม่ได้เตะกัน
<laughs> รถมันแรงเกินพี่น้อง
คน คนอื่นเขามีแต่ลูกปืนเตะอันนี้ขาดครึ่งเลยครับ
เออ ไปดัดแกนนี่เลยเลย
ตีไปมันได้เกณฑ์มันเกิดมันเกิดเกณฑ์เกณฑ์ซวมนี่
อืม
เกณฑ์ซวมเข้าไปข้างใน เตะ มันขาดครึ่งอ่ะ
ขาดครึ่งครับพี่น้องนี่มันเป็นแบบนี้นะเนี่ย แล้วมันขาดได้ยังไง ขาดครึ่งหนึ่ง เอองงเหมือนกันนะครับไอ้ครึ่งหนึ่งยังติดอยู่ ไอ้ครึ่งหนึ่งขาดหลุดออกมา เออ
ยี่แต่แม่นบล็อกคุมเร็วเลย
ก็นี่นี่นี่หนักดะนี่สั้น
อืม
ใจจะพึ่งมันโจรหมดเลย
น่าจะดูนู่นดิ
เอออ่ารถไทยก็สตาร์ทก็ก็แก๊กก็แก๊ก แต่ก็เจียบแต่เจียบ ก็น้องอ่านุ่ยเด้ง
ลี
สวิตกองโอ้ยอ่ะไปจังหวะนั้นก็ตึบนะว่าก็งัดจริบ อ่ะ ให้ฉีดน้ำก่อนพี่น้อง ดู โอ้ ยิงนะ วันอาจจะเอาเอาน้ำไปฉีดเลย ไปฉีดตรงเกณฑ์อ่า อ่าตรงเกณฑ์ อ่าล้อนำข้างหน้านะ ล้อนำที่เวลา อ่าอาจจะระบีให้มันมันยืด นี่ ดูครับ นี่โทรไปสองสายแล้วครับไปหาเจ้าแชมป์นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะออกทำงานไหม อันนี้ก็ อ่าเข้ามาที่อ่าหัวหน้าโจ้ยครับ หัวหน้าโจ้ยวายกำลังจะจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนอ่าล้อนำ เปลี่ยนล้อนำก่อน ก็เปลี่ยนอ่า roller นะ roller มันขาดก่อนนะ ดูครับ เพราะว่ามันลงลงเลนนะลงที่ตมนะครับ มันก็ อย่างเงี้ยมันจะเละๆอย่างเงี้ยแหละ โอ้ เอ๊ะไม่รู้ว่า
เกงมันจะแรงได้ไง
มันก็ตุ้งจอกกาบ่ อาจจะขึ้น ไอ้จอกกา
นี่ถ้ารู้ใส่นะใส่ส้ม
ใส่ซองอ๋อใส่ซองอากาเดี๋ยวซีมิมกิตมือเลยไอ้น้องเคยเก็บปรับ
เฮ้ย
เอ้ไอ้ ลูกน้องเราทำไมมันไม่รับสายเนาะ
นุ่มมวยนุ่ม
วันนู้นบ้านกรึงใดโอ้ยบทแรง ว่า
เร่งโอ้
ไม่แรงโอ้ย
เร่งลืออันนี้เลย
อ๋อ
เรียกน้ำโอ้เอ้ย
นี่เวยาเจเอโรจรน
มือ
มาตัวขึ้นกี่เธอตาม ตามเพาะตามตึกตามโอ้ยยาวิเธอยาเลย
โอ้ไม่โน
เออ
มาเดโนว่าจะนำเนี่ยรูปรูป
ราคามาทำดอ อ่ะ รอดูครับพี่น้อง อ่ะ โอ้
หน่อยว่ามันเป็น แดงอะไรนะ
แดงละเอียดหรือแดงหยาบ
แดงละเอียดหรือแดงหยาบ
ใส่บอ
เป็นตาใส่บอตันใส่แกจะเอามาใส่ หกหมื่นห้าพอซื้อบอเบิ่งให้แน่เบิ่งบ่เป็น
เอาว่าไง
ไปไร่กินข้าวกัน
ใครจะไปหัวหน้าจอย
ไปไปดี
นี่โทรหาแค่มันไม่รับสายเลย
ไม่ไม่ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเกรงใจ
เพราะว่า ฮะ มัน เมื่อกี้ไม่ได้แวะเข้าบ้านด้วยเลยไม่ได้แวะเข้าไป
อันน้อง
อืม
ไม่เราอะไปเหยียบท่อ
ตรงไหนท่อไหน
ท่อตรงที่เขาจะเอาสูบน้ำเข้าไปหาสวนทุเรียน
นี่
ก็เลยคิดไม่ออกว่า
เออมัน
น่าจะไม่ไม่
มันไดเวสกอตดิ
เออที่เราเหมือนเราเหยียบเหยียบเหยียบ
เพราะว่า โน่นพี่เดิมเองมันยังไม่ถมดินไม่เห็นมันแตกสักทีพอถมดินไปสงสัยว่าไดสกอต
แล้วมันแน่นเรา มันอัดมันอันนี้ลงไปมันก็เลยแตกเขาโทรมาบอกแต่วันก็เลยบอกว่าคนขับไม่ว่างก็เลยเดี๋ยว
เออ เออ ก็วันนี้ก็ก็จะได้เก็บงานเก็บอะไรเนี่ยนะ
เก็บงานนี้ก็รถคันนี้เดี๋ยวซ่อมเสร็จก็ต้องขับ
อืมก็ไปเก็บงานนู้นคนเรื่องนี้ให้เขาซ่อมก่อน
เก็บไง
จะได้เอารถมาทำเรามาซอลก็ดึงอามออยออยอามจัดการรถก็ไม่รู้ว่าเสร็จหรือเปล่าน่าจะเสร็จแล้วมันไม่ได้
ที่นี่ไปไหนไปสุรินทร์มา
อืม ไปช่วงบ่ายก็ซื้อวิ่งซื้ออะไรให้แล้วก็วิ่งไปเลยไปอืม
เมื่อวานนะ
ตุงจงใจกาพ่อ เดี๋ยวไปโทรมันรับไซส์ไอ้คำนี้ ก็มันมันถามอยู่ถามว่าไอ้เวอร์หยุดวันเดียวหยุดวันเดียวถ้าทางนี้มีงาน
ไม่ถ้ามันเออถ้ามันมามาได้ไปเก็บงานมันก็โอเค
อืม อืม มันก็จะได้ไปเก็บงานให้มันเสร็จเราก็จะได้หาทางหาเทิงรีบได้ ทำงานทำการเนาะ อยู่หลายวันก็จอดจอดหลายวันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ เราหางานนะพี่น้องเราทำงานเอ้าหัวหน้าจรถเอาเอารถเกี่ยวลงแล้ว โอ้ แดดจ้าโอ้โห รถมันแรงหัวหน้าจะว่ารถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง เอา เอาจากนี้จะตกไหมเนี่ย ไม่ได้เอาลงก่อนหัวหน้าจรถ เนี่ยเนี่ย ไอโรลเลอร์นี่โอ้เรือมันติดขัดมันเอาออกไม่ได้ หรือยังไง เลยยาวเลย โอ้ วันนั้นทำไม มันดีดกันปึ้งปังปึ้งปังงี้ล่ะ เนาะ เออโอ้ ดูครับ มีขี้ดินมีเศษหญ้าเศษฟางเต็มเลย เอา มาจอดก่อนพี่น้อง เพราะว่ารถมันแรง อ่ะ นี่ครับ ซ่อมครึ่งวัน
ไม่ถึง
ต้องไปดูแล้วค่ะมันเปื้อนเอง
รอดูครับพี่น้องนี่
ไอ้น่ะไปหยุดไปตึกเสริมก็มันโตเอ้ย
ไม่รู้
ดูครับ สภาพหลังจากใช้งานมาก็โอ้โห
เขา เขามี มีร้อยมันไรปรบ
นี่ นี่ดูครับ เต็มเลยนะพี่น้อง
ไอ้ตัวตามระเบียบภาคเตียงเตียง
ดู วันนั้นจะเอา ไอ
โอ้ละปรำปนับไรตีบุกฟองโดลฟองโชฟอง
ตัวสเปรย์ไปฉีด กันสนิม ล้อลื่น ตัวนั้นตัวขันน็อตมัน โอ้มันมันมันใช้น็อตขัน
อืมสำคัญ
ใช้น็อตขันยืด ไม่ได้อัดจระบีนะเป็นเป็น ตัวน็อตขันนะฮะ
อ๋อนี่ เดโตตยอตุตรตีตเดตีน
โอ้
ไกลเลย
เอ๊ะยีโอเตียตุงอันไปตรึงมา
นี่ครับวันนี้ก็จะไปยังไงมายังไงยังไม่รู้นะเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ
ដាក់ไปตรึงมาตา เมนហើយ ត្រូវតលងបាច់ម្នាក់
อันนี้ฮะ
អានេះ វាមែនចង់នោះ
ครับ ดู โอ้ยเป็นตะคันแต่เช้าเทวดาจะเลยเอ้ย
ยอดอ่ะ
เออ นี่ นี่ฝุ่นอย่างงี้ผมไม่ไหวนะ ตั้งแต่ไปหว่านข้าวเด็ดๆนี่ต้องวิ่งไปอาบน้ำนะ
เกิดอ่ะดิ
ละมัว
ละมุอโน
หน่อยเนี่ยตัวคันดีนักเลยนี่
โยดครับ
ยิ่งร้อนยิ่งคันนะครับ
ใครอยากคันก็มาดื้อ
อืม
ប្រទេសเอาไม่เอาก็ไม่มันโนบิดบีด
อืม
เหมือน
แต่กึดกะกายចាញ់ឲ្យកូន
อืม
มันថាកង់ថាអុយទៅនៅបង
แก่
เตนี่อย่างเจ๊ยายนึ
เดี๋ยวจอดทุกเย็นแก้ไว้แป๊บเนาะ
គិត កេះអុយលផ្លែតឯងទៅដល់ លហូល អ៊ីលណា
เบิก เบิกอากรูปนี่
อืม นี่
កកេះកកាយយកអានោះអានេះធ្វើឲ្យកូនឲ្យតែបើឯងចន់នោះប៊ីតណា
อืม
អូ
นี่จ้าจ้า
រួយណាំបានយ៉ាងអូ
อืม นี่ฮะอ่ะนี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับรอดูครับคลิปต่อไปนะ
ไปไหนต่อ
จะไปทางไหนต่อ